สวัสดีครับ สวัสดีแฟนๆตำนานจอมยุทธภูตถังซานทุกคนทุกท่านด้วยนะครับ คลิปนี้ผมก็จะมาพูดถึงข้อมูลตัวละครของเชียนเต้าหลิวนะครับ มาดูความหมายชื่อของเชียนเต้าหลิวนะครับคำว่าเชียนหมายถึงพันคำว่าเต้าหมายถึงเส้นทางวิถีหรือหลักการนะครับคำว่าหลิวหมายถึงการไหลหรือกระแส หรือจะแปลว่าลำธารก็ได้นะครับ มันแปลได้หลายความหมายเนาะ เมื่อเอาคำทั้งหมดมารวมกันก็จะกลายเป็นธารนับพันสายนะครับ หรือเส้นทางมากมายไหลมารวมกัน ซึ่งอาจจะสื่อถึงการไหลเวียนของสรรพสิ่ง หรือเส้นทางที่หลากหลายในการบรรลุความสำเร็จ เชียนเต้าหลิวมีอายุ 154 ปี เกิดในปี 2502 ในปฏิทินโต้หลัว เปิดตัวครั้งแรกในนิยายบทที่ 198 เปิดตัวในอนิเมะตอนที่ 156 สังกัดสำนักวิญญาณยุทธหอบูชาพรหมยุทธจักรวรรดิวิญญาณยุทธตำแหน่งมหาปุโรหิตของสำนักวิญญาณยุทธที่อยู่อาศัย เมืองวิญญาณยุทธฉายาพรหมยุทธทูตสวรรค์ระดับพลังวิญญาณระดับ 99 สายเลือดเผ่าพันธุ์มนุษย์ วิญญาณยุทธทูตสวรรค์ศักดิ์สิทธิ์เมื่อพัฒนาขั้นสมบูรณ์ก็จะกลายเป็นทูตสวรรค์6ปีกนะครับเป็นวิญญาณจารย์สายโจมตี ความสามารถพื้นฐานของวิญญาณยุทธทูตสวรรค์ทูตสวรรค์เป็นวิญญาณยุทธในตำนานอาจกล่าวได้ว่าเป็นเชื้อสายของทวยเทพ มีคุณสมบัติธาตุแสงศักดิ์สิทธิ์ มีความพิเศษกว่าวิญญาณยุทธทั่วไป เมื่อปลุกพลังวิญญาณครั้งแรกจะมีวิญญาณยุทธโดยกำเนิดในระดับ 20 เมื่อรับวงแหวนวิญญาณวงแรกแล้วสามารถรับวงต่อไปได้ทันที และมีเขตแดนโดยกำเนิดชื่อว่าเขตแดนสวรรค์บันดาล เมื่อใช้ภายในกายแท้วิญญาณยุทธเมื่อใช้ภายในกายแท้วิญญาณยุทธจะกลายเป็นเขตแดนทูตสวรรค์วงแหวนวิญญาณ 8 ดำ 1 แดงลักษณะภายนอกของเชียนเต้าหลิวนะครับ เชียนเต้าหลิวเป็นบุรุษรูปงาม ดูเหมือนมีอายุราวๆ 30 ต้นๆ และมักจะสวมเสื้อคลุมสีเทา มีรอยยิ้มบางๆบนใบหน้า ลมหายใจที่สงบเรียบง่าย เมื่อคนอื่นมองมาที่เขาจะทำให้รู้สึกสบายอย่างยิ่ง เขามีรูปร่างสูง ดูไม่แข็งแรงนัก มีผมยาวสีดำปล่อยลงด้านหลังเรียบร้อย แม้ว่าการแต่งกายของเขาจะดูเรียบง่ายเพียงใด แต่เมื่อเขายืนขึ้น ก็ทำให้เขาดูโดดเด่นอย่างยิ่ง เชียนเต้าหลิว เขาเป็นมหาปุโรหิตของสำนักวิญญาณยุทธและเป็นผู้ทำพิธีสืบทอดตำแหน่งเทพทูตสวรรค์ ผู้คนรู้จักเขาในนามพรหมยุทธทูตสวรรค์ และยังถูกขนานนามอีกว่าเป็นหนึ่งในสองขุนเขาแห่งโลกวิญญาณจารย์ อันเป็นสัญลักษณ์ของภูเขาที่ไม่มีใครเอาชนะได้ร่วมกับถังเฉินเจ้าสำนักเฮาเทียนในสมัยนั้น ในอดีตเชียนเต้าหลิวเคยเดินทางพร้อมกับถังเฉินไปเยือนยังเกาะเทพสมุทรที่นั่นพวกเขาได้พบกับปัวไส้ซีซึ่งสามารถเอาชนะพวกเขาได้ทั้งสองคนในช่วงเวลานั้น ซึ่งก็ไม่แปลกนะครับว่าทำไมถึงแพ้ปัวไส้ซีนะครับเพราะว่าปัวไส้ซีเองอยู่ในสถานที่ที่ได้เปรียบ เพราะว่ามหาสมุทรเนี่ยเป็นที่ที่เธอได้เปรียบนะครับแต่ถ้าวัดกันจริงๆเนี่ยปัวไส้ซีกับเชียนเต้าหลิวเนี่ยถือว่าฝีมือสูสีกันนะครับต่อมาเขาได้ประลองกับบิดาของเฉินซินทำให้บิดาของเฉินซินบาดเจ็บสาหัสและเสียชีวิตในเวลาต่อมานะครับหลังจากกลับจากเกาะเทพสมุทรเชียนเต้าหลิวได้อยู่ในสำนักวิญญาณยุทธในฐานะมหาปุโรหิตของสำนักวิญญาณยุทธเขาทำหน้าที่เป็นผู้ทำพิธีการสืบทอดเทพทูตสวรรค์ของสำนักวิญญาณยุทธเนื่องด้วยการที่เขาเป็นผู้ทำพิธีสืบทอดเทพเขาจึงไม่ยุ่งเกี่ยวกับกิจการของสำนักวิญญาณยุทธอีกต่อไปเชียนเต้าหลิวเป็นคนหนึ่งที่ ค่อนข้างเที่ยงธรรมชัดเจนต่อความถูกผิดนะครับเขารู้ดีว่าลูกชายของเขาเซียนสินจีถูกสังหารโดยปีปิตงแต่เขาก็รู้ว่าวิธีการของเซียนสินจีนั้นไม่ค่อยดีเท่าไหร่ที่กักขังปีปิตงเอาไว้นะครับดังนั้นเขาจึงไม่มีความเกลียดชังต่อปีปิตงมากนักซึ่งเขามองว่าอนาคตของสำนักวิญญาณยุทธเนี่ยสำคัญมากกว่าความเกลียดชังส่วนตัวนะครับและปีปิตงเองเนี่ยก็ยังมีพรสวรรค์ที่จะก้าวไปสู่ระดับที่สูงมากๆเนาะและจะนำพาสำนักวิญญาณยุทธเนี่ยให้ก้าวหน้าไปอีกขั้นดังนั้นเขาจึงเต็มใจที่จะสนับสนุนปีปิตงให้เธอกลายเป็นสังฆราชแห่งสำนักวิญญาณยุทธนะครับและตัวของเชียนเต้าหลิวเนี่ยเป็นคนที่รักษาคำมั่นสัญญานะครับครั้งหนึ่งเขาเคยต่อสู้กับถังเฉินและพ่ายแพ้ให้กับถังเฉินนะครับเขาได้ให้สัญญาว่าสำนักวิญญาณยุทธจะไม่ย่างกายเข้าไปหุบเขาที่สำนักเฮาเทียนตั้งอยู่เว้นแต่เขาจะสามารถเอาชนะถังเฉินได้แม้ว่าถังเฉินจะหายสาบสูญไปหลายปีแล้วก็ตามแต่ตัวของเชียนเต้าหลิวหรือสำนักวิญญาณยุทธเองเนี่ยก็ไม่เคยไปเยือนหุบเขาที่ตั้งของสำนักเฮาเทียนนะครับจะเห็นได้ว่าบุคลิกของเชียนเต้าหลิวเนี่ยค่อนข้างมีความเที่ยงธรรมนะครับแต่ด้วยที่ว่าเชียนเต้าหลิวอยู่ในสำนักวิญญาณยุทธคนหลายๆคนเลยมองว่าเชียนเต้าหลิวเนี่ยเป็นตัวร้ายแต่จริงๆอ่ะเชียนเต้าหลิวไม่ค่อยสร้างความชิบหายวายป่วงให้กับโลกเลยนะฮะถ้าเรื่องความชิบหายวายป่วงเนี่ยผมว่าเชียนเต้าหลิวเนี่ยเทียบปีปิตงไม่ติดเลยนะครับและในช่วงที่เชียนเต้าหลิวเนี่ยปกครองสำนักวิญญาณยุทธอยู่เนี่ยสำนักวิญญาณยุทธน่าจะไม่ได้พัฒนาเท่ากับยุคของปีปิตงนะครับที่ล่านู่นล่านี่อะไรประมาณเนี้ยไปทำลายสำนักนู้นสำนักนี้อย่างเงี้ยเชียนเต้าหลิวก็ไม่ได้ไปทำอย่างนั้นนะครับทุกคนก็ถือว่าเป็นคนดีคนนึงแต่ว่าอยู่ฝั่งตัวร้ายเท่านั้นเองเนาะการปรากฏตัวครั้งสุดท้ายของเชียนเต้าหลิวนะครับจะเป็นตอนที่เชียนเล่นเสียสืบทอดรับตำแหน่งเทพทูตสวรรค์เชียนเต้าหลิวได้เสียสละชีวิตเพื่อช่วยให้เชียนเล่นเสียรับตำแหน่งเทพทูตสวรรค์ได้สำเร็จและยังมีเกร็ดเล็กเกร็ดน้อยนะครับความแตกต่างระหว่างในมังงะกับนิยายนะครับจะเห็นได้ว่าเชียนเต้าหลิวเนี่ยจะดูเหมือนคนอายุประมาณ30ต้นๆนะครับ34 33 35 อะไรประมาณเนี้ยแต่ในมังงะเนี่ยเชียนเต้าหลิวถูกอธิบายไว้ว่าเป็นชายชราผมยาวสีขาวสวมหน้ากากนะครับต่อไปเป็นทักษะวิญญาณของเชียนเต้าหลิวที่ปรากฏนะครับทักษะวิญญาณที่7กายแท้วิญญาณยุทธทักษะอื่นๆทักษะเขตแดนสวรรค์บันดาลเป็นเขตแดนโดยกำเนิดนะครับทักษะเขตแดนที่2ทักษะเขตแดนทูตสวรรค์ใช้ได้เมื่อถึงระดับ70ต่อไปไทม์ไลน์การเติบโตของเชียนเต้าหลิวนะครับปี 2502 เป็นปีที่เชียนเต้าหลิวเกิดปี 2508 อายุ 6 ปีปลุกพลังวิญญาณครั้งแรกมีวิญญาณยุทธทูตสวรรค์ศักดิ์สิทธิ์พลังวิญญาณ 20 โดยกำเนิดปี 2572 อายุ 70 ปีมีลูกชาย 1 คนเชียนสินจีปี 2592 อายุ 90 ปีเป็นราชทินานามพรหมยุทธ์สูงสุดระดับ 99 ปี 2622 อายุ 120 ปี ปี 2622 อายุ 120 ปีมีหลานสาว1คนเชิญเล่นเสียประลองกับพ่อของเฉินซินพ่อของเฉินซินบาดเจ็บสาหัสจนเสียชีวิตปี 1657 อายุ 154 ปี สังเวยตัวเองเพื่อเปิดบททดสอบที่ 9 ของเทพทูตสวรรค์ให้กับเฉินเล่นเสีย ข้อมูลของเชียนเต้าหลิวก็จะมีประมาณนี้นะครับ เดี๋ยวเรามาพบกันในช่วงต่อไปช่วงตอบคอมเมนต์นะครับ โดยคอมเมนต์ที่จะนำมาตอบในคลิปนี้จะเป็นคอมเมนต์จากคลิป 12 อันดับสัตว์วิญญาณระดับสัตว์ร้ายในภาค 2 นะครับ มาที่คอมเมนต์แรกนะครับ การพัฒนาของวงแหวนจากหมื่นปีเลื่อนขั้นเป็นแสนปี จะได้รับทักษะเพิ่มเป็น 2 ทักษะไหมครับ มันจะมีอยู่ด้วยกัน 2 กรณีครับ กรณีที่ได้รับวงแหวนจากสัตว์วิญญาณแล้วเพิ่มอายุวงแหวนโดยบททดสอบเทพใช่ไหมครับ อันนี้ทักษะน่าจะไม่เพิ่มครับ หรืออีกกรณีหนึ่งได้วงแหวนจากจิตพูดแล้วพัฒนาในแดนวิญญาณให้ขึ้นเป็นแสนปี อันนี้ทักษะไม่เพิ่มครับ แต่ถ้าได้รับวงแหวนวิญญาณจากเทพองค์นั้นๆนะครับ เป็นวงแหวนเทพประธานเนี่ยจะมีทักษะเพิ่มครับ อย่างเช่นนิ่งหลงหลงเป็นต้นนะครับ ที่สามารถได้รับทักษะเพิ่มอีกหนึ่งทักษะเนาะ คอมเมนต์ต่อไป พี่คะระหว่างการรักษาของปี้จีกับอาอิน ใครดีกว่ากันคะ ถ้าเกิดว่ารักษาคนอื่นเนี่ยอาจจะมีขอบเขตที่ไม่ต่างกันมากครับ แต่ถ้ารักษาตัวเองเนี่ยอันนี้อาอินมาเหนือฮะ เพราะว่าสามารถทำให้ตัวเองเป็นอมตะได้เรื่อยๆเนาะ ถึงแม้ว่าจะไม่ผ่านด่านเคาะแต่ก็ยังมีชีวิตรอดได้อะไรอย่างเงี้ย แต่กรณีของปี้จีฮะ ถ้าเกิดว่าปี้จีไม่ผ่านด่านเคาะเนี่ย คือรักษาตัวเองไม่ได้ครับ ในภาค 4 เราก็เห็นนะครับว่าปี้จีไม่มั่นใจการผ่านเคาะทันสวรรค์ของตัวเองเนาะ ก็เลยหลอมรวมเป็นจิตพูดของหลันเมืองฉินอะไรประมาณนี้ครับ คอมเมนต์ต่อไป แอดทำระดับความแข็งแกร่งระดับ 1-10 สัตว์วิญญาณหน่อยครับ อันนี้ผมพูดยากฮะ เพราะว่ามันจัดลำดับยากเนาะ เพราะว่าความแข็งแกร่งของสัตว์วิญญาณเนี่ยมันไม่ได้วัดตามอายุเนาะ แต่ผมจะลองคิดดูก่อนครับว่าผมจะทำดีไหมเนาะ คอมเมนต์ต่อไป พี่ครับภาค2วีเฮากลายเป็นเทพตอนไหน ใครฮั่วอีเฮากลายเป็นเทพตอนจบภาค 2 เลยครับ คอมเมนต์ต่อไป 12 สัตว์ร้ายภาค 2 ตายกี่ตัวครับพี่ ตอนภาค 2 เนี่ยยังไม่ตายนะครับ จะไปตายตอนประมาณภาค 4 นู่นแหละ คอมเมนต์ต่อไปนะครับ กรณีของจักรพรรดิทรราชเนตรปีศาจทำไมพระเอกถึงไม่ฆ่าทิ้งเลยครับ 55 ฮั่วอีเฮาเนี่ยต้องการอารมณ์ให้ครบทั้ง 7 ฮะ จักรพรรดิทรราชเนตรปีศาจก็เลยโชคดีเป็นตัวเลือกนั้นเนาะ ก็เหมือนกับหลงเหนียนปิงนะครับที่มีกิจทั้ง 7 อันเนาะฮั่วอีเฮาก็เลยต้องมาหาจิตพูดทั้ง 7 อันให้เป็นอารมณ์ทั้ง 7 อะไรประมาณเนี้ย คอมเมนต์ต่อไป พี่ครับพวกเทพที่ไม่สามารถก้าวก่ายเรื่องมนุษย์ได้เลยเหรอครับ ใครเป็นคนตั้งกฎนี้เหรอครับ แล้วทำไมภาค 2 คนเรียกถังซานทำไมพูดชื่อถังซาน แค่ว่าบรรพบุรุษถังซานอะครับ ทั้งที่ว่าเขาเป็นเทพแล้วทำไมไม่เรียกเทพล่ะครับ คือเขาก็เรียกเทพสมุทรถังซานอยู่นะครับ แต่ว่าบางทีการเรียกมันก็มีหลายแบบเนาะ อย่างสมมุติว่าเทพไม่สามารถก้าวก่ายเรื่องมนุษย์ได้เลย ก็ไม่เสมอไปนะครับ มันก็มีก้าวก่ายได้บ้างนะฮะ ตามบริบทก็ไม่ถึงกับว่าไม่สามารถก้าวก่ายได้เลยเนาะ แต่ว่าส่วนใหญ่ถ้าไม่มีเรื่องอะไรที่แบบจำเป็นจริงๆ เขาก็จะไม่มาจัดการโลกเบื้องล่างเนาะ คอมเมนต์ต่อไปนะครับ พี่ครับตี้เทียนโดนคำสาปอะไรจากเทพมังกรเหรอครับ คือ สัตว์วิญญาณทุกตัวนะครับโดนคำสาปของเทพมังกรหมดเลยเนาะเพราะว่าอะไรเพราะว่าเทพมังกรเนี่ยไม่อยากให้สัตว์วิญญาณขึ้นแดนเทพนะครับเนื่องจากเทพมังกรกับเทพมนุษย์บนแดนเทพโต้หลัวเนี่ยเกิดความขัดแย้งกันนะครับแล้วก็คือถ้าเกิดว่าสัตว์วิญญาณรุ่นต่อไปขึ้นแดนเทพอะไรประมาณเนี้ยก็อาจจะเกิดความขัดแย้งกับเทพมนุษย์อะไรประมาณเนี้ยเทพมังกรก็เลยสาปไว้เลยห้ามเป็นเทพก็คือสัตว์วิญญาณเนี่ยจะไม่สามารถข้ามทันสวรรค์จนเป็นเทพได้คอมเมนต์ต่อไปนะครับรู้สึกว่าในภาค 2 ในอนิเมะมันจะเร็วมากข้ามเนื้อหาเอาซะจนแทบไม่มีส่วนสำคัญเลยไม่รู้จะรีบไปไหนผมก็เห็นบางคนเขาก็บอกว่าอนิเมะเนี่ยทำออกมาช้าอยู่เลยนะฮะแต่คอมเมนต์เนี่ยมองเหมือนผมนะครับมองว่าอนิเมะเนี่ยทำได้เร็วมากแล้วก็ตัดเนื้อหาไปเยอะมากแต่ก็เข้าใจครับส่วนหนึ่งก็เพราะว่าเรื่องความรุนแรงฮะเนื่องจากถังซานภาค2เนี่ยมีความรุนแรงแล้วก็มีความ dark มากกว่าถังซานภาค1เนาะแต่ในภาค1เองเนี่ยมันก็มีความรุนแรงอยู่นะครับแต่ว่าอาจจะไม่เยอะเนาะก็มีการตัดตอนบ้างแต่ว่าในภาค2เนี่ยโอ้โหตัดหัวกันระเบิดกระจุยกระจายนะครับซึ่งมันก็มีเด็กมีอะไรดูด้วยเนาะเขาก็เลยตัดตอนเนื้อหาให้มันแบบไม่รุนแรงมากพอรับได้อะไรประมาณนี้ครับแต่บางอย่างมันก็ตัดไปแบบดื้อๆครับอย่างเช่นการทำสมาธิขั้นสูงของโฮยเฮาครับซึ่งใช้เวลานานมากอะไรเงี้ยมันก็ไม่ได้ไปแบบมีฉากรุนแรงอะไรเท่าไหร่แต่ว่ารู้สึกว่าอนิเมะจะตัดออกฮะรู้สึกว่าเขารีบจริงๆฮะอะไรดูไม่สาระสำคัญจะตัดออกหมดเลยเนาะโอเคครับก็จบไปแล้วนะครับสำหรับช่วงตอบคอมเมนต์และข้อมูลตัวละครของเชียนเต้าหลิวนะครับถ้ามีข้อมูลผิดพลาดประการใดก็ต้องขออภัยมาณที่นี้ด้วยนะครับสำหรับคลิปนี้ผมก็ต้องขอตัวลาไปก่อนแล้วพบกันใหม่ในคลิปหน้าสวัสดีครับ